ประวัติศาสตร์นอกตำราวันนี้มาที่ปัญจาบ รัฐทางตอนเหนือของอินเดียซึ่งตั้งอยู่ติดกับแคว้นปัญจาบของปากีสถาน เดิมนั้นดินแดนปัญจาบของทั้งสองประเทศเคยเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ แต่เมื่ออังกฤษได้เข้ามาล่าอาณานิคมก็ทำให้ดินแดนแห่งนี้เกิดความเป็นชาติขึ้น แล้วก็ใช้วิธีแบ่งแยกและปกครองทำให้คนในพื้นที่เกิดการแบ่งฝ่ายกันตามศาสนาที่ตนเองนับถืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นฮินดู ซิก หรือว่ามุสลิมครับ ที่นี่คือสวนสาธารณะจัลเลียนวาลาบากในเมืองอมริตสา เมืองหลักของรัฐปัญจาบ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2494 เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ของอินเดีย เมื่อครั้งที่ยังอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษครับ เหตุการณ์โศกนาฏกรรมสังหารหมู่ชาวซิกที่ออกมารวมตัวกันเพื่อต่อต้านการออกกฎหมายที่กดขี่ของอังกฤษเกิดขึ้นที่นี่เมื่อวันที่ 3 เมษายน ปี 2462 นะครับ ภายในสวนสาธารณะล้อมรอบไปด้วยกำแพงสูง ประชาชนที่มาชุมนุมด้วยมือเปล่านับหมื่นคนก็พยายามที่จะปีนกำแพงหนีตาย เมื่อทหารกองทัพอังกฤษได้ใช้อาวุธกราดยิงผู้ชุมนุมครับ เพียงไม่กี่นาทีหลังเสียงปืนสงบลงก็มีผู้เสียชีวิตราว 400 คน และก็บาดเจ็บกว่า 1,500 คนครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นสะเทือนขวัญมากนะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้แบบอหิงสา เพื่อเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษโดยมหาตมะคานธี จนกระทั่งประสบความสำเร็จในอีก 20 ปีต่อมาครับ ทุกๆวันก็ยังมีชาวอินเดียจำนวนมากนะครับ แวะเวียนมาที่นี่เพื่อสัมผัสกับเรื่องราวที่โหดร้ายในอดีต บริเวณแนวกำแพงแถบนี้นะครับ เรายังคงพบเห็นร่องรอยของกระสุนปรากฏอยู่มากมายครับ เป็นเสมือนเครื่องเตือนใจแก่คนรุ่นหลัง ให้นึกถึงคนรุ่นก่อนๆที่ต้องต่อสู้ด้วยชีวิตเพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชนชาวอินเดียในทุกวันนี้ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ในราวเดือนมิถุนายน 2490 รัฐสภาของอังกฤษก็ได้ผ่านกฎหมายให้ปากีสถานได้รับอิสรภาพในวันที่ 14 สิงหาคม 2490 ส่วนอินเดียก็ได้รับอิสรภาพในวันที่ 15 สิงหาคมปีเดียวกันครับ การได้รับเอกราชทำให้เกิดการแบ่งออกเป็น 2 ประเทศนะครับ โดยใช้เกณฑ์ของศาสนาเป็นตัวตั้ง คือประเทศอินเดียที่นับถือฮินดู และปากีสถานตะวันตก ปากีสถานตะวันออกที่นับถืออิสลาม การแบ่งพรมแดนระหว่างปากีสถานและก็อินเดียทำให้ปัญจาบก็ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยนะครับ โดยปัญจาบส่วนตะวันตกเป็นของปากีสถาน และปัญจาบส่วนตะวันออกเป็นของอินเดียครับ การแบ่งแยกประเทศนั้นส่งผลให้เกิดการโยกย้ายถิ่นฐานของผู้คนจำนวนมหาศาลนับล้านคนนะครับ เกิดการสู้รบของกลุ่มติดอาวุธอิงศาสนา ที่ก็นำไปสู่การสังหารหมู่ครั้งใหญ่บริเวณดินแดนสองฝั่งของพรมแดน นับเป็นการเข่นฆ่าสังหารรุนแรงที่สุดในปัญจาบครับ ขณะที่ในปัญจาบของปากีสถานนะครับ ชาวมุสลิมได้ตระเวนสังหารชาวฮินดูและก็ชาวซิกข์เพื่อบังคับให้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามทำให้พวกเขาต้องพากันอพยพหนีตายไปยังอินเดียล่ะครับ ขณะที่ปัญจาบในส่วนของอินเดีย ชาวฮินดูกับชาวซิกข์ก็ทำแบบเดียวกันกับที่ชาวมุสลิมได้ทำนะครับ ชาวมุสลิมในเขตอินเดียก็ต้องพากันอพยพหนีตายไปอยู่ปากีสถานครับ เหตุการณ์รุนแรงหลังการประกาศแยกประเทศนั้นก็ยืดเยื้อนานร่วมปีทีเดียวครับ อาจจะกล่าวได้นะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นกรณีจลาจลทางศาสนาร้ายแรงที่สุดอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกครับ มีชาวฮินดูและชาวซิกข์นะครับต้องอพยพจากปากีสถานไปอินเดียประมาณ 6 ล้านคน ในขณะเดียวกันนะครับก็มีชาวมุสลิมที่ต้องอพยพจากอินเดียไปปากีสถานประมาณ 8 ล้านคน มีผู้เสียชีวิตประมาณ 600,000 คน ส่วนทรัพย์สินที่เสียหายนั้นประเมินค่าไม่ได้ครับ ความขัดแย้งยังไม่จบนะครับ เพราะว่าในส่วนของปัญจาบของอินเดียนั้น ชาวซิกข์ก็ได้มีการเรียกร้องให้รัฐบาลแบ่งเขตแดนรัฐปัญจาบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้คนส่วนใหญ่ของดินแดนนี้ได้ปกครองตนเอง ในที่สุดได้นำมาสู่การตั้งเป็นรัฐใหม่ได้ในปี 2509 นะครับ แต่การเรียกร้องของชาวซิกข์ก็ยังคงเคลื่อนไหวต่อไป เพื่อจะแยกปัญจาบไปเป็นประเทศอิสระ แล้วก็นำมาสู่เหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นทั่วทั้งปัญจาบครับ ในที่สุดรัฐบาลอินเดียก็ได้ใช้กำลังทหารเข้าปราบปรามครั้งใหญ่ในเดือนมิถุนายน 2527 นะครับ โดยเฉพาะการกวาดล้างกลุ่มผู้ก่อการในวิหารทองคำที่เป็นกองบัญชาการของชาวซิกข์จนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนับพันคนทีเดียว เหตุการณ์ครั้งนั้นชาวซิกข์ถือว่าการบุกรุกวิหารทองคำนั้นเป็นการลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานะครับ หลังจากนั้นอีก 4 เดือนต่อมาครับ นางอินทิราคานธี นายกรัฐมนตรีของอินเดีย ก็ถูกองครักษ์ชาวซิกข์สังหารเสียชีวิต เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2527 การเสียชีวิตของนางอินทิราคานธีก็ได้ก่อให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้รุนแรงไปทั่วอินเดียนะครับ ชาวฮินดูที่โกรธแค้น ก็พากันรุมทำร้ายชาวซิกข์เผาร้านค้าบ้านเรือน เฉพาะ 4 วันแรกก็มีชาวซิกข์เสียชีวิตไปแล้ว 2,800 คน และต้องไร้ที่อยู่อาศัยถึง 50,000 คน เหตุการณ์ครั้งนั้นนับเป็นการจลาจลทางศาสนาอีกครั้งที่ร้ายแรงที่สุดของอินเดียครับ รัฐบาลได้เริ่มหันไปเจรจากับกลุ่มชาวซิกที่มีแนวคิดประนีประนอม จนในที่สุดก็สามารถบรรลุข้อตกลงที่ให้อำนาจในการปกครองตนเองมากขึ้นกับชาวซิกกลุ่มนี้ในปี 2528 นะครับ รวมทั้งยังให้การสนับสนุนชาวซิกจำนวนหนึ่งให้ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลท้องถิ่นขึ้นในปัญจาบ หลังจากนั้นรัฐบาลก็ได้ใช้แนวทางสมานฉันท์ในการแก้ไขปัญหาที่คั่งค้างจากอดีตจนในที่สุดการก่อเหตุรุนแรงของชาวซิกในปัญจาบก็ได้ยุติลงอย่างสิ้นเชิงครับ ความขัดแย้งในอดีตนั้นส่งผลให้เกิดการแบ่งแยกประเทศ แล้วก็ทำให้เกิดพรมแดนระหว่างอินเดียกับปากีสถานที่มีความยาว 3,323 กิโลเมตร ซึ่งอินเดียเรียกพรมแดนนี้ว่าพรมแดนอินโดปากีสถานครับ โดยมีแนวพรมแดนยาวตลอดพื้นที่ของ 4 รัฐ โดยเฉพาะรัฐปัญจาบนั้นมีความยาวถึง 508 กิโลเมตรครับ วันนี้เราออกเดินทางจากอมฤตสาไปราว 40 กิโลเมตรนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ด่านพรมแดนวาการะหว่างอินเดียและปากีสถานครับ ที่ด่านพรมแดนวาก้านั้นจะมีการจัดพิธีปิดด่านพรมแดนทุกๆวันนะครับทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากครับ ที่เดินทางมาที่นี่เพื่อรอชมพิธีปิดด่านที่เรียกได้ว่ามีสีสันที่สุดในโลกครับ พิธีปิดด่านมีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2502 นะครับ แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการให้เกียรติระหว่างสองประเทศ ในฐานะที่เป็นทั้งมิตรและก็เป็นทั้งศัตรูครับ พิธีสวนสนามและการประชันกันระหว่างทั้งสองประเทศในพิธีปิดด่านประจำวันก็เต็มไปด้วยสีสันแหละครับ สลับด้วยเสียงเชียร์ดังลั่นของผู้คนจากทั้งสองฝั่งประเทศทำให้ที่นี่นั้นเป็นด่านพรมแดนที่ไม่มีที่ใดเหมือนในโลกครับ ตลอดเวลาของการเผชิญหน้าต่างฝ่ายต่างก็แสดงท่าทางที่เข้มแข็งในการเข้าประจันหน้ากันนะครับ ทหารทั้งสองฝ่ายนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี ให้มีความแข็งแกร่งเพื่อเป็นหน้าตาของประเทศตัวเองครับ ประตูด่านพรมแดนที่ถูกปิดลงชั่วคราวเพื่อจะรอเวลาเปิดใหม่อีกครั้งในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ เหนือความขัดแย้งบนเส้นพรมแดน เรายังคงเห็นสีสันแห่งมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองประเทศ จากบทเรียนทางประวัติศาสตร์ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเรียนรู้ว่าการใช้กำลังห้ำหั่นด้วยอาวุธ คงไม่สามารถแก้ปัญหาที่มีอยู่ได้ แต่การหันหน้าเข้าหากันแล้วก็จับมือกันอย่างแนบแน่นต่างหากล่ะครับ ที่มีคุณค่าเหนือกว่าสิ่งอื่นใด